งแล้วครับ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
ทรงพระเจริญพระกนิษฐาธิราชัน พระดังเทพบนสวงสวรรค์ทรงสร้างสรรค์ทรงพัฒนา ทูลกระหม่อมน้อมถวายพระสมัญญาเอกอัครราชวัฒนา วัฒนธรรม วิสิตศิลป์ไทย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระราชฤทัยวิริยะอุตสาหะ ในการศึกษาดนตรี ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และทรงส่งเสริมสนับสนุนการดนตรี ตราบจนปัจจุบัน วงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนเชียงกลมวิทยา ขอสนองพระราชปณิธาน สืบสานบทเพลงลูกทุ่งไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ หลังบ้านฉันมี ที่ดินอยู่บ้าง ตารางว่าฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักและชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดใบ ให้คนร่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณอยู่ทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝัง ด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็น ที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยัง งอกงาม
เรียนท่านคณะกรรมการและผู้รับชมทุกท่าน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเชียงกลมวิทยา มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมประกวดการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งดาวรุ่งราชภัฏครั้งที่ 15 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแห่งนี้ครับ และบทเพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นบทเพลงช้าที่มีชื่อว่าสุสานคนช้ำศิลปินต้นฉบับขับร้องโดย คุณแคทลียามาราศีและวันนี้นำมาถ่ายทอดอารมณ์โดยน้องเรดาลีลาวดี และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราขอนำพาทุกท่านมาขยับจังหวะเข้าสู่บรรยากาศความสนุกสนาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของบทเพลงลูกทุ่งผ่านบทเพลงเชฟฟ้า
เชฟบะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายชอบหญิงตรงไหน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  ไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ เอว26อก35หน้าผากนกนูนบวกลบพันคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไม่พี่เชฟ slender เอ้ยเซ็กซี่น่าสวนน่าสวนน่าดูน่าดีที่ก็ เชฟบะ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  มีลักมีลักนะเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นละคุณ รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไม่พี่เชฟ slender เซ็กซี่น่าสูงน่าสิน่าดูน่าดีที่ก็ เชฟบะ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  มีละมีละนะเรานะกรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ
สำหรับวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเชียงกลมวิทยา ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เชฟปะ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 
เจ ปะ